ชีสุกินเยอะไหมไม่รู้
ค่อยๆเดินระวังลื่นนะ
เป็นต้นไหม
ว้าว
ว่าเป็นสระว่ายน้ำ
อ่ะ พี่แซมมา
วันนี้เอิงเอยมากับใคร วันนี้เอิงเอยมากับใคร
จับแบบนี้ก็ได้
จับแล้ว
มันไปเร็วมาก
ว่ามีแมงอยู่ในไหน
ตรงนี้ยังไม่มีน้ำเยอะ
เขาสร้างบันไดเองเหรอ
ใช่
สร้างยังไง
วันนี้พามาเดินป่าเนี่ย ไปเลย
แถม ยาวมากเลยอ่ะ
เดินดีๆนะ ระวังลื่นนะ <laughs> มันยังบบูมันก็จะเก็บมันละบะ
ป่าได้